ท่านผู้ชมครับ เราไม่ค่อยได้คุยเกี่ยวกับรถของ Mitsubishi มากนะครับ วันนี้เลยจะมาคุยกันเรื่องงานติดตั้ง แอร์ล็อกหน้าและหลังของ Hi-Winch ในรถ MITSUBISHI Triton นะครับ ลูกค้าเลือกที่จะติดตั้งแอร์ล็อกมากกว่าติดตั้ง winch นะครับ เพราะว่าต้องการที่จะผ่านอุปสรรคไปได้ด้วยแอร์ล็อกโดยใช้ winch เป็นตัวเลือกสุดท้าย คำถามก็คือแล้วไอ้เจ้าแอร์ล็อกทั้งหน้าและหลังเนี่ย มันทดแทนตัว winch ได้หรือไม่ครับ ท่านผู้ชมครับ เราก็ต้องมาดูประโยชน์ของเจ้าตัวแอร์ล็อกหน้าหลังก่อนนะครับ หากไม่มีแอร์ล็อกนะครับ เพลาจะปั่นแค่เพียงละหนึ่งล้อ เพลาหน้าหนึ่งล้อหลังหนึ่งหนึ่งล้อ เพราะฉะนั้นเป่าจริงขับสี่เนี่ยนะครับ ก็จึงปั่นแค่สองล้อเท่านั้นเอง แต่ถ้าหากว่าเรามีแอร์ล็อกทั้งหน้าและหลังก็จะปั่น ทั้งสี่ล้อ คราวนี้เรามาดูการทดสอบเห็นความแตกต่างแล้วว่าระหว่างมีแอร์ล็อกกับไม่มีแอร์ล็อกต่างกันอย่างไรครับ
อย่าเพิ่งยิง โอเค ล้อหมุนข้างนี้ข้างเดียวนะครับ เอายิง อายุดโอเค ลองอีกทีนะครับ ข้างหนึ่งหนักขวาหนักครับล้อขวาจะหนักเพราะยืนบนปูน อ่าโอเค ล้อหนักข้างหนึ่งมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เอายิง คราวนี้ยิงนะครับ หมุนสองล้อแล้วนะครับ
ท่านผู้ชมครับแอร์ล็อกเนี่ยนะครับมันก็มีประโยชน์มากมายท่านผู้ชมจะเห็นจากคลิปที่ผ่านมาแล้วนะครับที่เห็นความแตกต่างระหว่างมีแอร์ล็อกกับไม่มีแอร์ล็อกนะครับแต่ท่านผู้ชมครับ ทุกคันที่ติดตั้งแอร์ล็อกไปแล้วเนี่ยนะครับไม่ใช่ว่าจะประสบความสำเร็จทุกคันนะครับบางคันก็ใช้ได้ไม่นานก็ต้องถอดทิ้งไปด้วยสาเหตุหลายปัจจัยครับแต่ปัจจัยหลักๆก็คือไม่มีอะไหล่แล้วก็ช่าง
ดูแลไม่มีหรือแม้กระทั่ง ช่างบางท่านก็อาจจะขาดประสบการณ์ทำให้ปัญหาตามออกมามากมายครับ อย่างไรก็ดีนะครับท่านผู้ชมครับเพื่อป้องกันปัญหาที่จะตามมาภายหลังนะครับแนะนำให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับก่อนตัดสินใจเลือกซื้อแอร์ล็อกสักชุดหนึ่งเรามีคำแนะนำที่เราจะทำให้เราเนี่ยนะครับไม่ต้องทิ้งแอร์ล็อกนะครับก็คือข้อที่หนึ่งขอให้ตรวจสอบผู้ขายเนี่ยขายอย่างน้อยสักสามปีนะครับ ขอการรับประกันไม่รั่วฟรีค่าแรงหนึ่งปีนะครับและข้อสุดท้ายก็คือขอให้ดูภาพสต็อกอะไหล่เป็นหลักครับไม่ใช่เพียงมีแค่ชิ้นสองชิ้นนะครับขอให้มองเห็นเป็นจำนวนมากๆเรียกว่าหลายชิ้นทั้งปั๊มลมทั้งแอร์ล็อกทำได้อย่างนี้สามข้อแล้วเนี่ยนะครับโอกาสที่ท่านจะใช้แอร์ล็อกยาวๆนั้นก็จะมีมากขึ้นครับ ท่านผู้ชมครับถึงแม้ว่าว่าเราจะมีตัวเลือกเป็นประเภทดิฟล็อกไฟฟ้าหรือที่เรียกว่า e-locker นะครับ ทั้งคู่ก็จะมีข้อดีข้อด้อยนะครับ e-locker ข้อดีคือไม่ไม่มีลมไม่มีปัญหาไม่มีรั่วนะครับแต่ถ้า พลาดแตก ล้อล็อกไปไหนไม่ได้เลยครับต้องเรียกรถสไลด์อย่างเดียว